อาหารเช้าของเรา นี่นะคะทุกคนเหมือนเดิมนะคะ นมสดนะคะ เครื่องปรุง วันนี้สั่งแพนเค้กวันนี้นะคะเล็กๆแบบนี้นะ แล้วก็มี ข้าวต้มแล้วก็มีราดหน้าแยกมาให้นะเนี่ยทุกคนวันนี้ มีราดหน้านะคะ แยกมาแบบนี้เนาะ ราดหน้าเส้นใหญ่นะคะ มีเส้นมาให้แยกมาต่างหาก ขาดไม่ได้ก็คือข้าวต้มวันนี้มีข้าวต้มกุ้งนี่ค่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวมาทานด้วยกันนะนี่คืออาหารเช้าของเรานะคะทุกคน นี่นะคะเดี๋ยวมาทานด้วยกัน มีไข่ต้มอีกด้วย2ใบนะพี่น้องจ๋าไข่ต้มขาดไม่ได้ คนเห็นไหม โยเกิร์ตและ ช็อกโกแลตร้อน นี่ค่ะอาหารวันนี้ ไม่ต้องกลัวอดนะคะกักตัวที่นี่นะ อาหารเช้า โอเคเดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะหลังจากออกกำลังกายเสร็จนะคะทุกคน อาหารเยอะมากนี่คือไข่ต้ม เราก็จะทานตรงนี้ทุกคน เป็นทีวีถุงขยะตรงนั้นนะคะนี่นิดนึง โอเค ทุกคน 35.9 นะคะเดี๋ยวส่งให้คุณหมอค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะเช้านี้ก็มาทานข้าว ด้วยกัน กับพี่ฝนนะคะกับฝนนี่นะคะเช่นเคยนะทุกคน ข้าวต้มกุ้งนะคะแล้วก็มีราดหน้านะวันนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตปอกไข่นิดนึงนะคะ ข้าวต้มกุ้งของเราก็จะปรุงรสชาติ เผ็ดแซ่บเหมือนเดิมนะใส่พริกลงไปเยอะๆเลยทุกคนฟองนึงเลยนะ แล้วก็มีอะไรเอ่ยมีน้ำส้มน้ำปลาเช่นเคยนะคะ ทุกคน มีแต่น้ำส้มอ๋ออยู่ไหนเอ่ย นี่น้ำปลาน้ำส้มทุกคน อันนี้คืออะไรเอ่ย น้ำปลาพริกน้ำปลาพริก <laughs> ปรุงรสชาติให้มัน เข้มข้นนะทุกคนจะได้แซ่บนะคะ เดี๋ยวขอฉีกก่อนนะ โอ้โหโอ้ยเด็ดแล้วพี่น้องจ้า กระเด็นกระเด็นกระเด็นทุกคน ใส่พริกลงไปด้วย กลิ่นเต็มห้องแอร์ละ กดน้ำส้ม ไปเลยนะคะ มันจะลำบากนิดนึงนะทุกคนมันแคบเนาะ ขอกระดาษทิชชู่นิดนึงก่อน เช้าวันนี้อากาศดีนะคะทุกคนวันนี้มีแดดนะคะไม่มีฝนนะคะ ฝนก็ตื่นมาตอนเช้า วันนี้ก็คือนอน ประมาณ คิดว่าตี 3แล้วทุกคนนอนไม่หลับนะ พอคุณลุงไปดูบอลแล้วกลับมาดึกแล้วก็ ที่นู่นหัวค่ำนะคะเนาะคุณลุงก็ส่งข้อความมา พอส่งข้อความมาที่เราก็ ตื่นนะคะทุกคนนี่ก็เลยยาวเลย มาข้าวต้มกุ้งไข่ต้มเหมือนเดิมทุกคนมาชิมด้วยกันนะ เผ็ดแซ่บเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นราดหน้าเส้นใหญ่ทุกคน เครื่องปรุงอยู่ข้างล่างนี่นะคะ เพื่อนๆเป็นไงกันบ้างคะสบายกันดีไหมที่ไหนฝนตกบ้าง ข้าวต้มกุ้ง วันนี้เข้มข้น รู้สึกข้าวต้มจะแบบว่า เข้มข้นกว่าทุกวัน ทุกวันจะแบบ ข้าวน้อยๆแล้วก็น้ำเยอะๆก็แบบอร่อยอีกแบบนึง มาทานด้วยกันค่ะทุกคน กักตัววันที่10แล้วนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนนับถอยหลังแล้ว เมื่อคืนก็ นี่ก็ปิดแอร์นะคะนอน ปิดแอร์นอนยาวมาจนถึงเช้าจนออกกำลังกายเพิ่งเปิดแอร์ ถ้าไม่ร้อนมากก็จะไม่เปิดแอร์นะทุกคนเพราะว่า ตื่นมาแล้วรู้สึกว่ามันจะคอแห้งอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน ข้าวต้มกุ้งทานง่าย อาหารที่นี่ถูกปากมากเลยทุกคนอร่อยมากเลยนะ ธรรมดาอาหารเมนูไม่ได้อะไรแต่ว่าอาหารเขาทำแบบว่าอร่อย ทุกคนเผ็ด วันนี้ข้าวเยอะ แต่มื้อเช้าจัดไปค่ะ ทุกคนแซ่บมาก ข้าวต้มอร่อยมากเลย ต้มได้แบบ อันนี้คือราดหน้านะทุกคน เราจะทานต่อนะ เพราะว่าเราออกกำลังกายแล้วเราสามารถทานได้เยอะ อันนี้ไว้ทานทีหลังนะคะ เห็นไหม นี่เป็นเส้นที่เขาผัดมาแล้ว เรียบร้อย มีถ้วยมาให้ด้วย ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยอย่างนี้ กักตัวไม่ต้องกลัวอดนะทุกคน ที่แอมเบอร์พัทยานะคะ เทลงไปเลย โอ้โห ทุกคนจ๋า คือมันชามใหญ่มากนะคะเนี่ย ชามใหญ่มากแล้วก็อร่อย แต่มื้อเช้าเราทานได้ เราไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า วางยังไงเนาะ วางบนนี้ ลำบากนิดนึงนะคะ ไม่มีถ้วยมีจานนะ โต๊ะมันแคบๆนะ พลาสติกพวกนี้กินแล้วเราก็ทิ้งไปเลยนะคะ ก็จะมีพนักงานมาเก็บหน้าห้องตอนเย็นนะคะ ขยะมัดถุงให้เรียบร้อย จะมีพนักงาน ที่เขาแต่งตัวแบบว่าสวมชุด ป้องกัน อย่างดีนะคะ ทุกคนราดหน้าน่ากินมากดู ใกล้ๆทุกคนดูสิ เนาะน่ากิน ปรุงเลยจ้ะ เช้านี้กินเข้มข้น ทั้งสองเมนูเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ มื้อเช้า กินแบบนี้ได้ กินแล้วออกกำลังกาย ดีกว่าอดนะทุกคนนะ อิ่มท้องดีกว่าอดนะ ร่างกายก็ต้องการ อาหารนะคะ ครบห้าหมู่นะ ไปเสริมสร้างร่างกายของเราเนาะ แต่ถ้ากินแล้วนอนก็ไม่ไหวนะ กินแล้วก็ต้องออกกำลังกายนิดนึง 10-20 นาทีนะคะ ทุกคน ให้ร่างกายเราเกิดเผาผลาญนะคะ เนาะ เป็นคนชอบทานเก่งนะทุกคน ถ้า ทานไม่เก่งป่านนี้ก็คงหุ่นดีไปแล้วแหละเนาะ แต่ว่าทานเก่ง โอ้ย อะไรก็อร่อยนะ ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ไม่เคยบอกว่า <laughs> ไม่อร่อยทุกพี่น้องจ๋า โอ้ยครอบครัวตัวกลม ทานเก่งทั้งบ้านนะพี่น้อง ดื่มน้ำอุ่นๆก่อนน้ำชา น้ำขิงของเรานะคะ น้ำขิงอ่อนๆกินมะนาวด้วย ดื่ม ชาอุ่นๆเยอะๆดีมีประโยชน์ มาที่นี้ทุกคนเมื่อกี้หิวมากก็ กินไปด้วยความรวดเร็ว ทีนี้ราดหน้านะทุกคนรู้สึกเส้นจะเยอะก็ไม่เป็นไร ร่างกายเราต้องการแป้งเหมือนกันนะ คาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็ต้องการในปริมาณที่เพียงพอ ขาดแป้ง ก็ไม่ไหวนะทุกคนร่างกายเราต้องการ กินให้ครบ อยู่ที่นี่อาหารครบ5หมู่มากเลยนะทุกคนมีให้เลือกแบบ ถูกใจมาก คำใหญ่ๆ กุ๊กที่นี่ ดูทุกคน ขนาดราดหน้าเขานะเส้นเขาแบบ เส้นดีมาก ไม่มีพันกันเลยจะทำแบบฝีมือมากเลย ครัวที่นี่อร่อย อาหารอร่อย กุ๊กมีฝีมือในการทำอาหาร ยังไม่เคยเจอเมนูที่ไม่อร่อยสักวันเลยนะคะทุกคน ความเผ็ดยังไม่พอเราเติมได้ นี่เรามีพริกมาทุกคน พริกซื้อมาจากเยอรมันกินพริกเยอะก็ดีมีประโยชน์ ไปเลยแดงๆนี่ จะได้เผ็ดร้อน เป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งของไทยๆทุกคนใส่ไป อร่อยมาก กินไปคุยกันไปนะคะเพื่อนๆเนาะ หมูนุ่มมาก หมูหั่นชิ้นบางๆนุ่ม แบบละลายในปากเลยทุกคน เนี่ย เส้นเขาแบบ นุ่มอร่อยไม่มีติดกัน แซ่บหลีแซ่บอีหลี ทุกคน สองชามนี้เข้าไปเนาะ แน่นพุงแล้วนะคะเนี่ย อิ่มแล้วเนี่ยทุกคนแน่นเลยแบบกินเข้าไปแบบ อร่อยมาก ใส่ผัก แต่พอดีนะคะทุกคนต้นคะน้าเนี่ยก็ยอดอ่อนๆเลยดูสิแครอทก็อ่อนๆ ทุกคน วัตถุดิบก็เลือกดีมากเลือกแบบว่าสรรหาแบบว่า คัดสรรน่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหมคะน้าอ่อนๆโอ้โห ไม่ผิดหวังเลยที่มากักตัวที่นี่นะทุกคน ไม่ผิดหวังแล้วก็ไม่เสียดายสตังค์เลยนะทุกคน เนี่ยเห็นไหม หมูนุ่มมาก อีกคำหนึ่งนะทุกคน อร่อยมากเลยไม่อยากวางช้อน อิ่มอร่อยมาก แค่นี้นะคะ อิ่มเลย มีแพนเค้ก มีโยเกิร์ตอะไรพวกนั้น ช็อกโกแลตร้อนนะก็กินทีหลังนะทุกคน มื้อย่อยๆอีกนะ ทาน อร่อยและอิ่มและก็ประทับใจอาหารที่นี่มากเลย โอเค ทุกคน ขอบคุณนะคะที่มาทานอาหารอร่อยเป็นเพื่อนกันนะ ที่อำเภออาหารอร่อย รับประกันอย่างนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวมาพบกับอาหารมื้อเที่ยงด้วยกันต่อนะทุกคน โอเค คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง โอเคค่ะ เจอกันนะ